สำหรับ คดีนี้นะครับมันก็เป็นเป็นไปตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโดยท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับที่กำกับดูแล สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็ดูแลด้านด้านความมั่นคงนะครับ และท่านผู้บัญชาการ พลตำรวจโทอิทธิพลอิทธิสารรณชัยนะครับที่มีนโยบายให้ดำเนินการในการสืบสวนจับกุมแล้วก็ขยายผลขบวนการขนแรงงานอย่างเป็นระบบนะครับ เราได้มีการ ทำคดีนี้นะครับโดย มีการรวบรวมข้อมูลทั้งคดีเก่าที่เกิดขึ้นรวมถึงคดีใหม่ที่มีการ ขนแรงงานกันแล้วก็ทำลักษณะของการรวบรวมข้อมูลเข้าสู่ถังข้อมูลแล้วก็มีการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างเป็นระบบนะครับคดีนี้เป็นอีกคดีหนึ่งที่น่าสนใจเนื่องจากว่า ขบวนการขนแรงงานขบวนการนี้นะครับก็มีการจับกุมเจ๊อาลงนะครับแล้วก็ขยายผลไปจับกุมนายอับดุลเลาะห์นะครับตามหมายจับที่มีการออกหมายไว้นะครับ พฤติการขบวนการนี้นะครับเป็นเป็นลักษณะของการขนแรงงานพม่านะครับลงทางใต้แล้วก็เอาส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ ตอนหลังเนี่ยมีการพัฒนาเรื่องการขนแรงงานลักษณะนี้มาเป็นการขนแรงงานชาวบังคลาเทศนะครับซึ่งเกิดขึ้นมาประมาณเกือบหนึ่งปีแล้ว มีการจับกุมนะครับเรามีการจับกุมและขยายผลลักษณะนี้อยู่นะครับ ขบวนการเหล่านี้นะครับถ้าเราไม่มีการรวบรวมอย่างเป็นระบบเราไม่มีข้อมูลเราก็ไม่สามารถที่จะสกัดกั้นแล้วก็สามารถที่จะจับกุมได้นะครับซึ่งมันเป็นหน้างานที่สำคัญของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับ รายละเอียดนะขออนุญาตให้ท่านรองพานุภาคนะครับในฐานะที่ท่านรองพานุภาคเนี่ยเป็นคนรวบรวมข้อมูลทั้งหมดได้อธิบายให้พี่น้องสื่อมวลชนฟังที่หน้าชาร์ตนะครับว่ารูปแบบ ที่เราเก็บรวบรวมไว้แล้วมันมีประมาณกี่เครือข่ายลักษณะใดบ้างแล้วก็ในการจับกุมครั้งนี้เนี่ยที่เราจับกุมนายอับดุลเลาะห์มาได้เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับก็เชิญรองพานุภาคครับ
จากการสืบสวนขยายผลเนี่ยเราก็พบว่านาย อับดุลเลาะห์หรือบังเลาะเนี่ยครับได้นำรถตู้นะครับมารับกลุ่มคนต่างด้าวดังกล่าวนะครับบริเวณนาชายแดนที่เป็นจุดพักคอยนะครับแล้วก็เคลื่อนย้ายนะครับลงมาที่ทางภาคใต้นะครับแล้วก็มาส่งต่อให้กับนายเจลงนะครับในพื้นที่ ยะหลิ่งนะครับปัตตานีนะครับเพื่อให้นายเจลงเนี่ยส่งต่อนะครับไปยังพื้นที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสให้กับ นายหน้าทางนายชายแดนโดยนายบังเลาะหรือเลาะเนี่ยนะครับจะเป็นผู้ประสานงานแล้วก็นำพาของกลุ่มชาวบังกลาเทศนะครับ ลอดช่องทางธรรมชาติเพื่อไปทำงานที่ประเทศมาเลเซียนะครับ ซึ่งทางชุดสืบสวนนะครับของตม.ปัตตานีเนี่ยได้รวบรวมพยานหลักฐานนะครับนำส่งของพนักงานสอบสวนแล้วให้พนักงานสอบสวนเนี่ยดำเนินการออกไปขอ ศาลออกหมายจับนะครับและเราสามารถออกหมายจับแล้วก็สามารถติดตามจับกุมนะครับนายเราะนะครับได้นะที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีและระนองสามเครือข่ายนะครับ จนกระทั่งมาปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ ก็มีการจับกุมจนมาถึงปัจจุบันมีทั้งหมด เจ็ดแปด คดีนะครับแล้วก็มี แปด เครือข่ายด้วยกันนะครับแล้วจะเป็นบังคลาเทศ สอง เครือข่ายนะครับซึ่งในบังคลาเทศตัวนี้นะครับก็จะมาผูกกับตัวนายบังเลาะตัวนี้ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย เป็นตัวขน นะครับในพื้นที่ปัตตานีไปยังนราธิวาสนะครับเป็นตัวการสำคัญซึ่งเราเฝ้าระวังมาตั้งแต่ปี หกสี่ แล้วมาจับกลุ่มได้ในปี หกหก โดยผันตัวมาขนนะครับเป็นบังคลาเทศโดยใช้ยานพาหนะซึ่งยานพาหนะเป็นรถตู้ ซึ่งก็เป็นยานพาหนะที่เราอยู่ในฐานข้อมูลการเฝ้าระวังของเราเช่นกันนะครับแล้วก็รถตู้คันนี้นะครับก็ไปเกี่ยวพันกับ ผู้ครอบครองซึ่งเป็นอดีตผู้ต้องหาในเครือข่ายลักลอบขนแรงงานต่างด้าวในเครือข่ายเก่าเช่นกันนะครับก็ขอเรียนว่า นะครับ ในกระบวนการเครือข่ายชาวบังคลาเทศเนี่ยนะครับเรามีการเก็บรวบรวมข้อมูลสถิติตั้งแต่เดือนมกราคมจนปัจจุบันนะครับแล้วก็เริ่มปรากฏความเคลื่อนไหวเรื่อยมานะครับคราวนี้เรามีการจับกุมในพื้นที่ภาคใต้เราพบทั้งหมด สิบแปด คดีนะครับแล้วมีการขยายผลนะครับในทุกคดีนะครับแล้วก็ได้ผู้กระทำความผิดเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับในลักษณะที่เป็นขบวนการเครือข่ายที่มีความเชื่อมโยง นะครับและขณะนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลนะครับแล้วก็นโยบายของท่านผู้บัญชาการ นะครับคนปัจจุบันคือท่านอิทธิพลเนี่ยได้ให้นโยบายไว้ว่าจะต้องนะครับ ทำให้ครบกระบวนการนะครับสืบสวนขยายผลให้ครบทั้งกระบวนการนะครับขณะนี้เรากำลังดำเนินการหาผู้กระทำผิดเพิ่มเติมครับและหากมีความคืบหน้าเป็นประการใดจะเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนให้ทราบโอกาสต่อไปครับ